สรุปเรื่องทั้งหมดให้ฟังก่อนที่จะขยายความนะคะ คือศึกชิงเจ้าแห่งหุ่นยนต์ ระหว่าง Elon Musk เทสลากับกองทัพหุ่นยนต์จากจีน ที่กำลังดุเดือดสุดๆ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ นี่คือประเด็นสำคัญที่เหมือนเรากำลังดูหนังไซไฟที่กลายเป็นเรื่องจริง Elon Musk ยอมรับ จีนคือคู่แข่งหนึ่งเดียว เจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Elon Musk บอกชัดเจนว่า ในโลกนี้ไม่มีใครน่ากลัวเท่าจีนอีกแล้ว เพราะพี่จีนเก่งทั้งเรื่องการผลิตของจำนวนมาก และเรื่องสมองกล เอ ไอ จนกลายเป็นคู่แข่งที่สูสีที่สุดของหุ่นยนต์ Optimus ของ Tesla Tesla เตรียมส่ง Optimus รุ่นที่ สาม ลงสนาม แผนใหญ่ Tesla กำลังรื้อสายการผลิตรถยนต์รุ่นเก่า โมเดล S และ X เพื่อมาสร้างหุ่นยนต์แทน โดยตั้งเป้าผลิตให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านตัวต่อปี จุดเด่น มัสก์มั่นใจว่าหุ่นยนต์ของเขาฉลาดที่สุด เคลื่อนไหวเหมือนคนที่สุด โดยเฉพาะมือที่หยิบจับของยากๆได้เนียนตา ต้องรอหน่อย คนทั่วไปจะยังซื้อไปใช้ที่บ้านไม่ได้จนกว่าจะถึงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะตอนนี้เขาเน้นใช้ในโรงงานก่อน จีนไม่รอช้า เน้นปริมาณและราคา ในขณะที่เทสลาค่อยๆ พัฒนา บริษัทจีนหลายแห่ง เช่น Agibot Unitree Robotics ชิงส่งมอบหุ่นยนต์ไปแล้วเป็นหมื่นตัว ยอดขายพุ่ง หุ่นยนต์จีนมียอดส่งมอบโตขึ้นกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว ลุยตลาดโลก บางบริษัทเริ่มส่งหุ่นยนต์ไปขายที่ตะวันออกกลางและอเมริกาแล้ว ซึ่งอาจจะถึงมือผู้บริโภคก่อนหุ่นยนต์ของเทสลาเสียอีก อเมริกาคู่แข่งอื่นก็ไม่ยอมแพ้ นอกจากเทสลาแล้วยังมีบริษัท Figure AI ที่เพิ่งโชว์หุ่นยนต์ชื่อ Helix ศูนย์สอง ที่สามารถทำงานในครัวได้เองนานถึง สี่ นาที โดยไม่ต้องมีคนช่วยสั่ง ซึ่งถือว่าเก่งและซับซ้อนมากในวงการหุ่นยนต์ ใครจะเป็นผู้ชนะ จีนได้เปรียบเรื่องความเร็ว ผลิตได้เยอะและส่งของถึงมือลูกค้าไว เทสลาสหรัฐได้เปรียบเรื่องสมองที่ฉลาดล้ำ ซอฟต์แวร์ และนวัตกรรมใหม่ ๆ สรุปภาพรวมคือตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคที่หุ่นยนต์เดินได้เหมือนคน จะเริ่มเข้ามาทำงานแทนเราจริง ๆ แล้ว ปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีที่หุ่นยนต์จีนบุกตลาดอย่างหนัก ในขณะที่เทสลาต้องรีบเร่งเครื่อง เพื่อไม่ให้โดนแซงหน้าไปมากกว่านี้ ในส่วนรายละเอียดมีดังนี้ค่ะ Elon Musk ประธานเทสลาระบุในงานรายงานผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ว่า นอกเหนือจากจีนแล้ว เทสลาไม่มีคู่แข่งหุ่นยนต์มนุษย์ที่สำคัญ จีนมีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตขนาดใหญ่ และปัญญาประดิษฐ์ทำให้เป็นคู่แข่งหลักของ Optimus Musk เชื่อว่าเทสลาจะนำด้วยสติปัญญาในโลกจริง การเคลื่อนไหวกลไก และการออกแบบมือ ซึ่งเป็นส่วนที่ยากที่สุด เทสลาวางแผนเปิดตัว Optimus รุ่นที่ สาม ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก เป้าหมายผลิต หนึ่ง ล้านตัวต่อปี โรงงาน Fremont redesign สายการผลิตจากโมเดล S และ X ที่หยุดผลิตไปแล้ว เพื่อหุ่นยนต์เหล่านี้ Optimus จะไม่วางขายสู่สาธารณะ จนกว่าจะถึงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตามที่มาสกล่าวที่ดาวอส บริษัทจีนนำตลาดหุ่นยนต์มนุษย์ในปี สองพันยี่สิบห้า การส่งมอบทั่วโลกเพิ่ม ห้าร้อยแปดเปอร์เซ็นต์เป็น หมื่นแปดพัน ตัว Agibot ส่งมอบ ห้าพันสองร้อย ตัว Unitree Robotics อ้างเกิน ห้าพันห้าร้อย ตัว Xpeng เปิดตัว Iron ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แสดงการเคลื่อนไหวธรรมชาติ Musk คอมเมนต์ว่า Tesla และบริษัทจีนจะครองตลาด Xpeng เริ่มผลิตจำนวนมากปลายปี สองพันยี่สิบหก LimX Dynamics จากเซินเจิ้นเตรียมส่งสินค้าไปตะวันออกกลางปีนี้ และหาพันธมิตรในสหรัฐ อาจจะถึงมือผู้บริโภคก่อนหุ่นยนต์ของเทสลาเสียอีก Figure AI จากสหรัฐ เปิดตัว Helix ศูนย์สอง สัปดาห์นี้ ควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติเต็มร่างกาย สั่งงานในครัว สี่ นาทีโดยไม่ต้องมีมนุษย์แทรกแซง อ้างว่าเป็นงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนและยาวนานที่สุด Morgan Stanley ปรับคาดการณ์ยอดขายหุ่นยนต์มนุษย์จีนปี สองพันยี่สิบหก เป็น สองหมื่นแปดพัน ตัว จากเดิม เทสลาต้องเร่งผลิตให้ทันคู่แข่งจีนและสหรัฐ เพื่อรักษาความได้เปรียบทางการตลาดและเทคโนโลยี การแข่งขันนี้สะท้อนแนวโน้มอุตสาหกรรมหุ่นยนต์มนุษย์เติบโตเร็ว จีนนำด้านการส่งมอบ สหรัฐนำด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ เทสลาใช้ความเชี่ยวชาญ อี วี และ เอ ไอ ขับเคลื่อน Optimus คู่แข่งอย่าง Figure AI และ Xpeng กดดันด้วยความเร็วสู่ตลาด ผู้ผลิตต้องแก้ปัญหาการผลิตขนาดใหญ่ และความน่าเชื่อถือในงานจริง เพื่อครองส่วนแบ่งตลาดโลก จบข่าวค่ะ สวัสดีค่ะ